ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ผมมีอัลติสสองคันครับมานำเสนอนะเป็นรุ่นเปรียบเทียบกันครับบอกเลยว่าตัวคันสีขาวนี่นะออปชั่นจัดเต็มครับเป็นรถแข่งนะเป็นรุ่นครับ Nurburgring นะคันนี้สวยๆครับเป็นสนามแข่งของเยอรมันครับคันนี้ทำมาเป็นพิเศษนะเป็นตัวพิเศษหายากครับเคยแข่งในสนามของเยอรมันมาแล้วอ่าเป็นรุ่นนะเป็นรุ่นนะแต่คันนี้ยังไม่เคยไปนะเป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำมาครับตัวนี้คือ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด ตัว e-Sport ครับปี สองพันสิบหก นะ เลขไมล์แค่แสนสองครับพร้อมกับล้อแม็กสวยๆนะล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ครับนะคันนี้ครับบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มครับสเกิร์ตนะรอบคันครับพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะแต่ด้านหน้าให้ดูก่อนครับว่าไม่มีชนหนักไหมนอนพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะ Daytime Running ครับเปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ด้านบนนะอันนี้คือเป็นตัวพิเศษที่ทำมาครับมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วครับส่วนด้านหลังนี้บอกเลยว่าสวยๆแจ่มๆนะสเกิร์ตนี่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะพร้อมกับล้อแม็กครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับส่วนภายในครับเป็นเบาะหนังสีดำครับคาดด้วยสีแดงนะ สปอร์ตสุดๆครับออปชั่นด้านหน้าครับนะจัดเต็มครับคอนโซลนะไม่มีรอยของแดดเลียครับพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มสุดนะส่วนคันนี้ครับคือ Altis ครับตัว หนึ่งจุดหก นะตัว G ครับปี สองพันสิบแปด นะคันนี้ผ่อน เจ็ดพันสองร้อย ครับไมล์แสนสองเหมือนกันติล้อแม็กนะเป็นขอบ สิบหก ครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันด้านหน้าไม่มีชนหนักนะส่วน Daytime Running ครับนะให้ดูก่อนครับนะ ตรงนี้อ่าเขาจะอยู่ด้านล่างนะแตกต่างกันมากตัวนี้จะอยู่ด้านบนครับนะสวยๆครับนะตัวนี้พันสีเทาดำครับสีหายากนะส่วนเบาะครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะด้านในบอกเลยว่าแจ่มมากครับเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานครับบริษัทไทยโอลิกนะคันนี้ครับไมล์แสนสองครับผ่อน เจ็ดพันสองร้อย นะแต่ตัวออปชั่นจัดเต็มตัวนี้นะ ตัว Nurburgring คันนี้นะบอกเลยว่าผ่อนแค่ เจ็ดพัน ครับนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing ครับอัลติสมือสองนะ มีสองคันนี้มานำเสนอครับเปรียบเทียบกันไปเลยนะกับตัวท็อปกับตัวธรรมดานะแต่ตัวธรรมดาได้สีหายากครับเป็นสีเทาดำนะกับตัวท็อปครับสีขาว ว่าจะแตกต่างกันยังไงนะค่างวดผ่อนเท่าไหร่นะบอกเลยว่าราคานี่โดนใจสุดตัวคันสีขาวครับคือ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดแปด e-Sport นะปี สองพันสิบหก ครับเป็นรุ่นพิเศษนะเป็นรุ่น Nurburgring ครับนะเป็นชื่อสนามแข่งของเยอรมันครับคันนี้สวยๆนะอ่า ปี สองพันสิบหก ครับนะไมล์แสนสองครับราคา สี่แสนเก้าพัน ครับฟังไม่ผิดครับ สี่แสนเก้าพัน นะผ่อนฟรีดาวครับผ่อนแปดสิบสี่งวดนะอยู่ที่ เจ็ดพัน ครับนะจัดไปเลยคันนี้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะห้าสองสองครับนะอ่าตองสองครับออกแน่ๆนะทะเบียนกรุงเทพครับป้ายสวยด้วยเขาให้มาเรียบร้อยแล้วครับส่วนคันนี้นะเป็น Toyota Altis ครับนะ หนึ่งจุดหก ตัว G ครับปี สองพันสิบแปด ครับคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานไทยโอริกครับนะรถปลดระวางมันดียังไงครับดีตรงเขาเข้าศูนย์ทุกระยะนะคันนี้ไมล์แสนสองเหมือนกันราคาครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผ่อน เจ็ดพันสองร้อย นะป้ายทะเบียน หกห้าแปดศูนย์ ครับจำป้ายทะเบียนแล้วโทรหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะเรื่องไฟแนนซ์สองคันนี้สวยๆครับนะรีบติดต่อหาผมเลยครับบอกเลยว่ามาไม่ถึงวันแน่นอนน่าจะโดนจองครับคันนี้นะรีบๆเลยครับนะรีบตัดสินใจติดต่อหาผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์นะเบอร์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วครับนะสามารถติดต่อหาผมได้ครับนะเรามาคันนี้ก่อนเลยครับคันสีเทาดำนะรถปลดระวางจากหน่วยงานไทยโอลิกคันนี้ครับสวยๆนะด้านหน้าครับโคมไฟใสๆนะ ไม่เคยเห็นใสอย่างนี้มาก่อนเลย Daytime Running ครับนะ แอล อี ดี สีดวงเรียงกันสวยๆครับโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะกันชนด้านหน้าครับไม่มีชนหนักแน่นอนผมรับประกันได้ในส่วนนี้นะเพราะที่นี่คัดรถเกรด A เพื่อ เอฟ ซี และลูกค้าอยู่แล้วครับนะให้ดูด้านข้างก่อนครับนะด้านข้างฝั่งซ้ายครับนะนี่ครับแสงที่กระทบกับตัวรถนี่เงาสุดเลยคันสีเทาดำหายากนะคันนี้เอาไปเลยครับผ่อน เจ็ดพันสองร้อย นะพร้อมกับยางครับนะของไฟโตนครับปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว สวยๆครับนะ รหัสยางครับนะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ครับเป็นแม็กอัลลอยขอบ สิบหก นะตัวนี้เป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับตัวจานดิสบอกเลยว่าสวยมากๆครับนะแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับให้ดูก่อนครับตัวโช้คครับจานแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยการยาซิลิโคนจากโรงงานเห็นไหมครับนะยังอยู่ครับเป็นรถเดิมๆนะรถปลดระวางด้วยครับส่วนฟิล์มเป็น สาม เอ็ม แท้นะอ่าแต่จะมีฟิล์มเสียฝั่งหนึ่งอยู่เดี๋ยวผมให้ดูนะผมเปลี่ยนให้เลย ผมเปลี่ยนให้รอบคันเลยนะเสียบานไหนเปลี่ยนให้รอบคันครับนะไม่ต้องห่วงครับพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะสภาพสวยๆครับตัวมือจับอ่าลงโครเมียมเป็นเส้นสวยๆให้ดูก่อนครับนี่นะครับส่วนตรงนี้โครเมียมไม่มีนะเรากำลังเบิกศูนย์อยู่รถเพิ่งเข้ามานะนะรถเพิ่งเข้ามาแต่บอกเลยว่ากระจกไม่แตกครับเป็นกระจกแท้จากโรงงานนะเห็นไหมรอยฟิล์มเสีย เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้รอบคันเลยนะในส่วนนี้แล้วก็ ส่วนยางครับด้านหลังนะฝั่งขวาให้ดูก่อนครับสภาพนะ นี่คือยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ ดูร่องนี่ลึกๆครับนะเกือบเซนครับนะดอกยางแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับ สวยมากอ่าคันนี้สวยมากนะคันสีเทาดำคันหายากด้วยแต่ผมขออนุญาตเปิดด้านในให้ดูครับนะเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสเขาอยู่แล้วครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะคันนี้ครับเป็นเบาะหนังสีครีม สวยๆนะผมไม่เคยเห็นสวยอย่างนี้มาก่อนเลยอ่าตรงนี้มีรอยปากกานิดหน่อยอ่ามีก็มีนะผมบอกมีตรงไหนมีรอยตำหนิผมก็บอกมีรอยตำหนินะเพราะผมจริงใจที่สุดแล้วแต่ออกทำความสะอาดออกแน่อ่าคอนโซลด้านหลังนี่สวยๆครับพร้อมกับที่ชาร์จให้ ยู เอส บี ครับขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองตำแหน่งถือว่าเร็วเลยโอเคเลยแล้วก็คานบี หัวน็อตนี่คมกริบแน่นอนไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนนะคันนี้นะ ส่วนนี้เดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยนะอ่าดึงให้ดูเลยครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำเล่มสูญหายไฟไหม้แน่นอนนะที่นี่ครับประสบการณ์ครับทีมจัดซื้อนะเรามีประสบการณ์สามสิบปีนะในการจัดซื้อหารถเข้ามาขายให้ลูกค้านะซื้อไปแล้วครับไม่ต้องเอาไปรุ่นนะเอาว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆเลย ในส่วนนี้นะด้านหลังครับไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยเดี๋ยวคันนี้ผมจัดการให้แถมให้เลยนะอ่าแต่รับรองว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะอ่าคันนี้สวยๆครับรถปลดระวางนะคันนี้ครับคันสีเทาดำหายากด้วยแปดกทหกห้าแปดศูนย์จำป้ายทะเบียนแล้วติดต่อหาผมเลยอ่าตัวโคมไฟใสๆครับนะมีโครเมียมซ่อนอยู่ด้านในครับนะสวยๆเลยแล้วก็ระหว่างกันชนครับนะด้านหลังครับกับตัวโครงรถครับ ไม่อ้านะไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะสภาพสวยๆครับฝั่งขวาสันเหลี่ยมคมๆครับคมแบบบาดตาบาดใจนะแล้วก็ตัวล้อด้านหลังครับนะฝั่งขวา ล้อแม็กอยู่ในสภาพดีเลยภายในซุ้มล้อครับนะสวยๆนะ อ่านะหัวน็อตนี่คมกริบมากเลย อือหือเป็นกระจกได้เลยอ่ะความเงาของเขานะเงาสุดๆครับนะตัวกระจกเป็นกระจกแท้อยู่แล้วอ่าเห็นไหม โฟกัสหน่อยอ่าเป็นกระจกแท้ปั๊มดำอยู่แล้วนะในส่วนนี้สภาพของหลังคา รอยขี้นกไม่มีนะขี้นกกัดสีไม่มีครับสีแตกไม่มีเลยคันนี้ เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่ในสภาพดีครับไม่มีรอยมอไซค์มาเฉี่ยวชนนะไม่มีเลยครับนะแล้วก็ล้อหน้าครับฝั่งขวาฝั่งคนขับนะอยู่ในสภาพดีเหมือนกันตัวล้อแม็กครับภายในซุ้มล้อ อ่าการแต้มสีจากโรงงานครับนะแต้มตรงโช้คครับจุด mark อยู่ครบปกติการยาซิลิโคนอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวให้ดูป้ายสคบครับคันนี้นะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับรถปี สองพันสิบแปด นะไมล์แสนสองหกพัน อ่าเครื่องเบนซินครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรบอกเลยว่าลื่นปื๊ดป๊าดอัตราการประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องไปสืบนะโคตรประหยัดครับนะอ่าในส่วนนี้ ส่วนภายในครับนะเรียกน้ำจิ้มหน่อยนะสวยๆนะสวยๆครับนะตัวนี้ฟิล์มเสียครับนะอ่าฟิล์มเสียเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับนะ ไม่มีปัญหาผมแถมให้เลยอยากได้รุ่นไหนมาให้ผมจัดการให้ครับนะคอนโซลด้านหน้าครับนะตัวโทนสีครับอยู่ในสภาพดีปกติตัวประตูครับตัวยาง อ่าไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยครับ หน้าต่างกระจกไฟฟ้าอยู่ในส่วนนี้ครับทั้งสี่ประตูออโต้ของฝั่งคนขับ แล้วก็ push start ครับนะ Energy Start Stop อยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน ชุด control ครับกระจกพับข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วอยู่ในส่วนนี้ครับตัวเบาะอยู่ในสภาพดีเลยเป็นเบาะทรงสปอร์ตครับเข้ารูปนะอ่าเข้ารูปตรงนี้นะอ่านั่งสบายครับนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารครับขับแล้วดูหรูหราแน่นอน ขับแล้วเพิ่มฐานะตัวเองยิ่งขึ้นแน่นอนครับนะอ่าคันนี้ครับมีการเข้าศูนย์ทุกระยะครับนะตรวจเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงครับนะ เพราะว่าเป็นรถของหน่วยงานครับเขามีการ service ทุกระยะอยู่แล้วนะในส่วนนี้ผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถและสตาร์ทรถให้ดูครับนะอ่า ชึบ มาครับคันนี้ฟรีดาวครับผ่อนแปดสิบสี่งวดนะ เจ็ดพันสองร้อย นะผมคำนวณให้แล้วผมคิดดอกเบี้ยปกติให้นะ หน้าปัดครับแสดงอยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรครับนะ หน้าปัดเป็นทรงสปอร์ตครับ top speed อยู่ที่สองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะรอบอยู่ที่ แปดพัน รอบต่อนาทีนะคันนี้น้ำมันมีแล้วขีดหนึ่งเดี๋ยวผมแถมให้เต็มถังเลยในส่วนนี้ครับที่บังแดดอ่าถุงยังไม่แกะเลยที่ถุงยังไม่แกะเลยนะไฟครับนะ สามารถเปิดใช้งานได้ปกติครับนะสภาพของหลังคาครับนะไม่มีรอยยันมหาอุดครับ สภาพสวยมากอ่าคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยของแดดเลียครับแล้วก็ตัวนี้นาฬิกาสามารถใช้งานได้ปกติเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ครับแต่ไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะแต่ใครอยากเชื่อมต่อบลูทูธ ไปซื้อตัวนี้มาผมแนะนำนะไปซื้อตัวนี้มา ยู เอส บี ครับรับสัญญาณบลูทูธเล่นได้เหมือนกันนะในส่วนนี้ครับราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทไม่แพงครับซื้อประดับยนต์ทั่วไปมีขายนะอ่าไม่งั้นก็ซื้อที่ Shopee ก็ได้ Shopee Lazada มีขายเหมือนกันครับนะในส่วนนี้แล้วก็ ตัวชุด control แอร์ครับอยู่ในสภาพดีปกติเลยมีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้ครับเป็นขั้นบันไดนะอ่าเป็นขั้นบันไดสไตล์ของ Toyota ครับโครเมียมสวยๆครับเบรกมือผมขออนุญาตดึงให้ฟัง เสียงนี้แน่นๆเลยที่วางแก้วสองชั้นอ่าสองแก้วอ่า สวยๆครับที่พักแขนด้านในครับเป็นที่เก็บของสองชั้นนะด้านบนสามารถใส่เหรียญใส่บัตรได้นะอ่าแต่ใครมีเหรียญผมแนะนำให้ไปใส่กระเป๋าดีกว่าน่าจะเสียงดังอ่าน่าจะเสียงดังนะที่พักแขนถือว่าโอเคเลยพักแขนได้ปกติครับตัวพวงมาลัยครับนะผมขออนุญาตซูมออกครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะอ่าตัวนี้ option ถือว่าไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่ใครเอารถไปใช้งานต้องคันนี้เลย แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งอยู่แล้วนะความปลอดภัยเขามีมาให้นะในส่วนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขออนุญาตแป๊บนึงครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์กันอ่าตัวเครื่องยนต์กันขออนุญาตดับรถแป๊บหนึ่ง รีบติดต่อหาผมนะครับแมนน้อยเพชรยนต์นะเบอร์นี้จริงใจที่สุดแล้วครับทุกคนมีสิทธิ์ขายสองคันนี้หมดนะที่ผมจะมานำเสนอนะ เซลล์สามสิบ สี่สิบคนขายกันไม่หวาดไม่ไหวครับนะเซลล์ต่างจังหวัดไม่เคยเห็นรถนะก็มาซื้อกับผมก็มีครับนะ บอกเลยว่าแจ่มสุดนะอ่าเรามีบริการฝากเซ็นถึงต่างจังหวัดครับส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยนะบริการนี้บอกเลยว่าทั่วประเทศครับนะแล้วก็ภายในให้ดูก่อนอ่า ตัวล้ออะไรครับเป็นล้อกระทะนะอยู่ในสภาพดีครับชุดแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อครับการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะทั้งสองฝั่งครับกันรอยอยู่ในสภาพดีปกติเลย ตัวยางอ่าดึงให้ดูเลยนะตรงนี้ครับเป็นสีเดียว โฟกัสหน่อยครับอ่าโอเคตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับรับรับรองได้ว่าไม่มีชนหนักถึงตรง ท้ายแน่นอนนะอ่าสภาพของฝากระโปรงครับหัวน็อตนี่คมกริบครับขายึดไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะหัวน็อตบอกเลยว่าไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนครับนะสันเหลี่ยมครับนะคมๆเลยอ่าแล้วก็ตัวซิลิโคนตรงนี้มีร่องการใช้งานครับถ้าคมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นมีการเคยถูกชนมานะ วิธีดูดูอย่างนี้ครับ เอ ฟ ซี นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับระดับแรกก่อนไปดูห้องเครื่องยนต์นะมาดูฝากระโปรงก่อนครับนะ ตีตา toyota มาครับเป็นฝากระโปรงแท้จากโรงงานแน่นอนครับสันเหลี่ยมคมๆนะไม่เคยชนถึงนี่แน่นอนผมรับประกันได้ที่จากตาที่ผมดูนะแล้วก็เรื่องไมล์ครับที่นี่ไม่มีการกอไมล์แน่นอนสามารถตรวจสอบได้ครับนะการยาซิลิโคนตรงนี้ครับสามารถใช้งานได้ปกติเลย อ่าไม่มีหักนะดูก่อนครับมีร่องการใช้งาน ต้องดูเงา อ่ามีร่องการใช้งานครับกลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นเคยมีการถอดมาครับสติกเกอร์อยู่ครบครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะกิฟตัวกิฟอยู่ครบปกติเหมือนเดิมฝั่งซุ้มโช้คนะอ่าซ้ายขวาครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย อ่าหัวน็อตของขายึดครับคมกริบนะทั้งบนและล่างครับนะให้ดูทั้งสองฝั่งครับนะ กล้องผมนี่ชัดมากครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้อยู่แล้วครับค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องรอสองปีครับผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วครับคานด้านหน้าครับไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมครับนะบอกเลยว่าหัวน็อตนี่คมกริบทุกตัวครับแล้วก็ตัวหม้อน้ำนะให้ดูก่อนอ่าคีบไม่มีล้มครับนะเครื่องยนต์ครับสี่สูบสิบหกวาล์วเป็น วี วี ที ขีด ไอ นะ หนึ่งจุดหก ลิตรครับตัวนี้แรงม้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันนะผมขอเกริ่นนิดนึงนะ top speed ครับสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอยู่ที่สิบเจ็ดกิโลต่อลิตร แต่ผมว่าไม่มีใครขับถึงสองร้อยหรอก ขับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่นะอัตราการประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าๆครับกิโลต่อลิตรครับโคตรประหยัดนะ อ่าโอเคครับคันนี้ก็จบไปครับใครอยากได้คันนี้จำป้ายทะเบียนครับติดต่อหาผมเลยนะอ่าแล้วก็มาในส่วนถัดมาครับนะเป็นคันนี้ครับคันตัวท็อปของเรานะคันพระเอกของเราครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ครับตัว e-sport ครับเป็นรุ่นพิเศษนะเป็นรุ่น Nurburgring ครับนะ เป็นรถรุ่นที่เคยแข่งในสนามของเยอรมันนะเป็นชื่อของเขานะ Nurburgring ครับเป็นชื่อสนามนะของเยอรมันสนามแข่งรถครับนะคันนี้ทำมาเป็นพิเศษนะแล้วก็มีน้อยด้วยอ่า ป้ายทะเบียนสวยครับ ห้าสองสองสอง ตองสองครับ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วครับ ตัวนี้ โฉม เกือบเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะ แต่ด้านหน้าให้ดูก่อนครับนะ ไฟด้านหน้าครับนะ อ่าโปรเจคเตอร์ครับนะ พร้อมกับ แอล อี ดี ครับ Daytime Running สี่ดวงเรียงกันสวยๆ โครเมียมครับนะ อ่า แตกต่างกันครับ แตกต่างนะ ตัวกระจัง ตรงนี้เขาจะเป็น สอง ชั้น แต่ตัวนู้นเขาจะเป็นชั้นเดียวเป็นโครเมียม แต่ตรงนี้เขาทำมาเป็นทรงสปอร์ตนะ คันนี้ครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะ รถปี สองพันสิบหก ครับ ไมล์แสนสองนะ ราคา สี่แสนเก้าพัน ครับ ฟังไม่ผิดครับ สี่แสนเก้าพัน นะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท อ่า ติดต่อหาผมเลยนะ คันนี้สวยๆครับ ครับ คันนี้บอกเลยว่าชุดแต่งนะจัดเต็มครับ สเกิร์ตรอบคันนะ บวกกับสปอยเลอร์ครับนะ สเกิร์ตเขาบอกเลยว่าเป็นสเกิร์ตหน้าเต็มครับ อ่า เป็นสเกิร์ตหน้าเต็มเขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ สวยๆนะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ ตัวเป็นครอบกับไฟตัดหมอกนะ ทั้งสองตัวอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน ล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์ของตัวนี้อยู่แล้วเขาทำมาใหม่นะ ให้ดูก่อนครับนะ อ่า เป็นก้านทรงใบพัดครับนะ ขอบ สิบเจ็ด ครับ พร้อมกับยางนะ ผมขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง ยางของกู๊ดเอียร์ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย ครับ สวยๆนะ ตัวนี้ก็นี่เขามีสัญลักษณ์มาให้ครับนะ เป็นสนามแข่งครับ Nurburgring นะ เป็นสนามแข่งของเยอรมันครับ เป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำมา ตัวนี้ก็เป็นดูเออร์ครับนะ วี วี ที ไอ ครับ เป็นรหัสของเครื่องยนต์นะ เป็นบล็อกที่ทนที่สุดแล้วนะ บล็อกเครื่องตัวนี้นะทำมา สิบ กว่าปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ในส่วนนี้ครับ เดี๋ยวให้ผมให้ดูสภาพของฝั่งซ้ายเต็มๆก่อน นี่รถแข่งครับ รถแข่งนะ อ่า เป็นรุ่นพิเศษครับนะ รีบๆเลยผมว่าลงไม่ถึงวันหรอก น่าจะโดนจองกันครับนะ สันเหลี่ยมนี้คมๆครับ สเกิร์ตนี้รอบคัน อ่า พร้อมกับมือจับให้ดูก่อน มือจับครับ ลงโครเมียมเป็นเส้นนะ สวยๆ แต่ผมให้ดูภายในซุ้มล้อ ลืมลืมลืมขออภัย เอฟ ซี อ่า ภายในซุ้มล้อครับ ตัวโช้คครับ การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับ การยาซิลิโคนโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย สภาพแจ่มๆ สวยๆ อย่างนี้หายากนะ สภาพนางฟ้า แต่ภายในบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์นะ แต่ก่อนจะไปดูภายในครับ มาดูล้อหลังก่อน ล้อหลังฝั่งซ้าย อ่า ยางกู๊ดเอียร์ครับ ปี ยี่สิบสาม ใช้งานยาวๆไปเลย ตัวล้อแม็กบอกเลยว่าสวยมาก อ่า ล้อแม็กอลลอยจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้ อ่า ภายในซุ้มล้อครับ หัวน็อตนี่คมกริบมาก แล้วก็ให้ดูก่อนห้องผู้โดยสาร อ่า เอกลักษณ์ของ Altis เขาอยู่แล้วครับ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะ แต่ตัวเบาะนี่จะแตกต่างจากตัว e-Sport ทั่วไปนะ กับตัว S ตัวนี้เขาจะเป็นเบาะสีดำคาดสีแดงครับนะ เป็นสไตล์รถแข่งครับนะ อ่า เป็นไล่มาเหมือน Vios ตัว High เหมือน Vios ตัว High นะ แต่เบาะเขาจะใหญ่กว่า เบาะเขาใหญ่มากแล้วนั่งสบายด้วยนะ แล้วก็มีพรมด้านล่างครับนะ เขียนคำว่า Toyota มีมาให้แล้ว อ่า คันนี้เขาจะไม่มีที่ชาร์จครับนะ เพราะว่าเป็นรถแข่งนะ เป็นรถแข่งอ่า สภาพ สวยๆแจ่มๆครับนะ คานบีหัวน็อตนี่คมกริบมาก ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน สภาพหลังคา ไม่มีรอยขี้นกครับนะ ไม่มีขี้นกไปกัดสีไม่มีแน่นอน ส่วนกระจกครับด้านหลังนะ ปั๊มแดง toyota ครับ เป็นกระจกแท้จากโรงงาน ไม่ใช่กระจกเทียบเชียงกงมาแน่นอน เราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับ เพราะว่าเรามีประสบการณ์ เรื่องจัดซื้อรถเข้ามาหาให้ลูกค้าอยู่แล้วครับ เรา ประสบการณ์นี้ สามสิบ ปีครับ ของทีมจัดซื้อเรานะ คันนี้ครับด้านหลังพร้อมกับสเกิร์ตเต็มใบนะ สเกิร์ตเต็มใบครับนะ ครอบอ่าครอบไปเลย สภาพสวยๆครับ ไม่มีชนหนักนะคำว่า e-sport ครับ สวยๆ หนึ่งจุดแปด เอส มีมาให้เรียบร้อยครับ Corolla Altis โครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะ ส่วนสปอยเลอร์ครับนะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัดกับสีดำด้านอ่าครอบคำว่าครอบโลโก้ Toyota เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ จากผมดูคันนี้จะออกไม่ออกขาวนะ ขาวมุก คันนี้ขาวมุกอ่าคันนี้ขาวมุกนะ ด้านข้างครับฝั่งขวาสันเหลี่ยมนี้คมๆเลยล้อแม็กนี้สวยๆครับ รีบติดต่อหาผมเลยนะแมนน้อยครับ ฟรีดาวน์ด้วยแปดสิบสี่งวดครับ ผ่อน เจ็ดพัน นะ ไม่ใช่ เจ็ดพันสองร้อย นะ ผ่อน เจ็ดพัน ผมคิดดอกเบี้ยพิเศษนะ แต่ใครเครดิตดีเอาไปเลยครับ ดอกเบี้ย พิเศษนะ เมื่อกี้ดอกเบี้ยปกติที่ผมคิดให้ ดอกเบี้ยพิเศษครับ สองจุดเจ็ดเก้า ค่างวดก็จะถูกลงนะ เข้าเงื่อนไขเครดิตดีมาหาผมเลย มีสลิปเงินเดือนนะ หก เดือน หากประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ เต็มนะ คันนี้ซื้อคนเดียวได้จบครับ ลูกค้าต้องได้รถกลับบ้านทุกคนนะ เชื่อใจผมได้ เพราะผมนี้จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี อ่า มาครับ ส่วนคาน เอ ฝั่งประตู บานพับบนบานพับล่างครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ สภาพของยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางนะ อยู่ในสภาพดีครับ ไม่มีการแตกรอยงา อ่า ให้ดูก่อน นี่ครับ จุดเม็ดอาร์คนะ อยู่ครบปกติเลย สภาพสวยๆนะ คาดด้วยสีแดง ตัดกับสีดำ เงานะ สีแดงเงา สวยมาก คันนี้สวยมาก ถ้าผมมีตังค์นะ ผมว่าจะซื้อคันนี้ไว้สักคันนะ แต่ผมไม่มีตังค์ ผมว่าลูกค้ามีตังค์ รีบๆเลยครับนะ คันนี้ผมว่าหายากครับหายากมากครับ นะ ตัวเบาะภายในอ่าเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปครับ เป็นเบาะสไตล์หุ่นยนต์นะ เขียนคำว่า e-sport ครับนะ ตัวเบาะสีดำครับ คาดด้วยสีแดงนะ เป็นเบาะสปอร์ตเข้ารูปนะ ทั้งสองฝั่ง อ่า ชุดคอนโซลครับ สีแดงตัดนะ สปอร์ตสุดๆเลย พร้อมกับพวงมาลัย multifunction แล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ ขออนุญาตเข้าในตัวรถ จะได้ถ่ายทำได้สะดวกนะ ออปชั่นจัดเต็มครับตัวนี้นะ ออปชั่นจัดเต็ม อ่า กุญแจได้สองดอกครับคันนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกุญแจเขาให้มาเต็มนะ อ่ากุญแจเขาจัดมาให้เต็มเลยขออนุญาตล้วงแป๊บหนึ่ง เอฟ ซี เขายากเหลือเกินกุญแจ กุญแจครับเป็นรีโมท อ่าแต่ยังไม่ใช่ push start นะแต่มีสองดอกให้คันนี้มีสองดอกให้ เปิดมา เสียงเครื่องยนต์ครับนะ แอร์นี่เย็นเอาแอร์ดังมาก ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเอาปิดไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ามาครับเลขไมล์แสดง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรครับเป็นหน้าปัดทรงสปอร์ตนะ อ่ารอบ รอบจัดอยู่ที่ แปดพัน รอบต่อนาทีครับนะแล้วก็ตัวแสดงเลขไมล์ครับ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้น้ำมันไปไหนหมดเดี๋ยวผมจัดการให้นะแถมให้เลยคันนี้เขาจะไม่มีกล้องบันทึกด้านหน้านะ แต่เอาอย่างนี้แล้วกันคันนี้ผมให้เลือกแล้วกันน้ำมันเต็มถังกับกล้องด้านหน้านะ อยากได้อันไหนนะติดต่อมาหาผมเลยหน้าจอครับไม่ต้องพูดถึงนะหน้าจอทัชสกรีนครับของแท้จาก toyota นะ ขนาดเดี๋ยวผมดูให้ ขนาดประมาณ สี่จุดสอง นิ้ว กล้องหลังโคตรชัดนะผมขออนุญาตใส่เกียร์ถอยให้ดู กล้องหลังชัดมากถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะกล้องหลังเขาชัดมากนะแต่ขอใส่เกียร์ พี ไว้ครับเพื่อความปลอดภัยนะ นี่ สวยๆนะสวยๆเลยอ่ามีหมวดกันลื่นให้อยู่ฝั่งนี้ หมวดกันลื่นให้อยู่ฝั่งนี้ครับคอนโซลตรงกลางนะแจ่มมากสภาพของเบรกมือ ถือว่าแน่นๆโอเคเลยที่พักแขนครับสองชั้นอยู่แล้วอ่าสองชั้นอยู่แล้ว แจ่มๆคันนี้ตอบโจทย์สุดครับฟรีดาวนะฟรีดาวผ่อน เจ็ดพันแปดสิบสี่ งวดเอาไปเลยครับคันนี้นะ สวยมากสวยมากเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกับห้องเครื่องกันครับนะ ผมอาจจะพูดช้าลงไปหน่อยนะเหนื่อยมาก <laughs> เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อ เอฟ ซี เพื่อลูกค้านะอ่าครับด้านหลังครับมาพร้อมกับถาดมาให้แล้วครับโอ้กว้างมากกว้างมากเลยอ่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน คันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเลยไปหาข้อมูลมาครับตัวล้อแม็กครับอ่าเป็นล้อแม็กนะล้ออะไรเป็นล้อแม็กอัลลอยครับขอบสิบเจ็ดครับ ชุดอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงอยู่ครบปกติครับการยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับขายึดนะตัวเลขครับคมๆเลยไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะหัวน็อตนี่คมกริบครับทั้งสองฝั่งไม่เคยชนหนักมาแน่นอนสภาพของฝากระโปรงการยาซิลิโคนจากโรงงานครับมีร่องการใช้งานดูแล้วเรียบร้อยเนียนตามากคันนี้นะสวยๆครับนะแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน นี่ สีเดียวกับตัวรถนะ อ่าไม่เคยไปทำสีแน่นอนคันนี้สวยๆแจ่มๆครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะนี่ก็บอกเลยว่าแจ่มมากนะ หนึ่งจุดแปด ครับบล็อกตัวนี้นะบล็อกเป็นบล็อก วี ที ขีด ไอ นะ โคตรทนครับนะเป็นบล็อกที่อยู่ใน ที่เขาจัดระดับมานะเป็นที่ทนที่สุดแล้วนะอ่าเป็นเครื่อง วี ที ขีด ไอ ครับ หนึ่งจุดหก ลิตรครับนะไม่ใช่ หนึ่งจุดหก ขออภัย เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ลิตรครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะลื่นปื๊ดปาดแน่นอนคันนี้ครับพร้อมกับแบตเตอรี่นะของ สาม เค ครับ สภาพสีเขียวอ่าสีเขียวนะอยู่ในสภาพดีครับนะแต่เรามีการเช็คค่า ซี ซี เอ อยู่แล้วเรามีการ คิว ซี ทั้งหมด สาม รอบนะ เอฟ ซี นะรอบแรกคือนำเข้ามารอบสองคือ คิว ซี ซ้ำรอบแรกรอบสามคือ คิว ซี ก่อนส่งมอบรถลูกค้าครับเราเป็นบริษัทที่พัฒนาแล้วนะติดหนึ่งในเก้าของประเทศครับเพชรยนต์นะไม่ต้องห่วงครับ warranty เรื่องรถเกรด A แน่นอนครับนะแล้วก็ตัวซุ้มโช้คครับนะสภาพ แจมๆครับการยาซิลิโคนจากโรงงานครับอยู่ครบนะแล้วก็ตัวขายึดของฝากระโปรงนะทั้งบนและล่างครับให้ดูก่อน ไม่เคยโดนมันแจแตะมาแน่นอนแล้วก็สันเหลี่ยมของฝากระโปรง สติกเกอร์อยู่ครบครับนะสันเหลี่ยมคมๆครับไม่มีการชนหนักแน่นอนซิลิโคนตรงนี้ครับมีร่องการใช้งานเรียบร้อยแล้วครับไม่ได้กลมดิ่งมานะถ้ากลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นมีการถอดไปทำมานะเครื่องยนต์ครับไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องครับตัวไดสตาร์ทเห็นยันทองแดงครับไม่มีเขม่าของแปรงถ่านแน่นอนคานด้านหน้าครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะตัวแผงครับนะแผงหม้อน้ำตัวคลิปไม่มีล้มครับหม้อน้ำเขาใหญ่มาก หมดปัญหาเรื่องเครื่องฮีทครับ บอกเลยว่าทนเอาไปใช้งานยาวๆครับนะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝาก ฝากสองคันนี้ด้วยครับนะใครชอบคันไหนครับสีเทาดำกับสีขาวนะแต่คันสีขาวบอกเลยว่าเป็นรุ่นพิเศษครับนะ Nurburgring ครับนะเป็นชื่อสนามแข่งของเยอรมันป้ายทะเบียนสวยด้วยครับนะสีขาวผ่อน เจ็ดพัน สีเทาดำผ่อน เจ็ดพันสองร้อย ครับนะ คนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบครับไม่ต้องค้ำนะมาหาผมเลยดอกเบี้ยพิเศษรับไปเลยอ่าคนเครดิตดีครับรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะมาหาผมนะครับนะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยครับ MN Racing ครับ Altis มือสองนี่ก็เป็นช่อง Altis ครับแล้วก็จะมี Camry ปนๆมาอ่าเพราะว่า Camry นี่ก็เป็น อ่า เป็น signature เดียวกันนะอยู่ในอ่า ราคาอยู่ในใกล้เคียงกันกับตัว New ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะแต่ตัวนี้คือ Altis ทั้งสองคันครับนะ สวยๆครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสุดท้ายนี้แมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็สวัสดีครับ